ครับ อันนี้ตัวจับมอไซค์นะครับ ก็ตรงนี้มันจะเป็นรูสำหรับใส่ ตรงกระจกมองข้างนะครับ อันนี้สามารถพลิกได้ครับ สามารถพลิกได้ โดยถอดน็อตตัวนี้ครับ มันจะมีประแจไปให้ในกล่องด้วยนะครับ นี้มันจะมีสปริงอยู่ เนี่ยครับ ยกไปยกมาได้ ตรงนี้มันก็จะหมุนได้ หมุนล็อกก๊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 อก นี้เอาแน่นแค่ไหนก็ขันเอาครับ แต่ทีนี้จะย้ายก็ย้ายได้ครับ อันนี้ขันแน่นแค่ไหนนะ ก็จะยิ่งรัดสปริงครับ สปริงอยู่ข้างใน แล้วตัวนี้ก็เป็นแบบหมุนล็อกนะครับ ก็จับตามขนาด ในกล่องมันจะมี สติกเกอร์ไว้สำหรับรองตรงนี้ครับ เพราะตัวนี้มันเป็นอลลอย เป็นอลลอยนะครับ ไม่ใช่พลาสติก นะครับ อลลอยทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็อลลอยหมดเลยนะครับ ทั้งอัน เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ พลาสติกมันจะเสียงแป๊ะๆ อันนี้อลลอยทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำไว้ดีมาก เพราะว่าเวลารถวิ่งมันจะสะเทือนใช่ไหมครับ ก็กันหล่นต้อง จับล็อกให้แน่นเลย ตัวนี้ตรงร่องมันนะครับ ประมาณ นะครับ ก็ไขล็อกเข้าไปเลย แน่นเลย บิดแน่น จะปรับแนวนอนแนวตั้ง แนวนอนแนวตั้งได้หมดเลยครับ นี่ครับ จับแน่นมาก ไม่หลุด พอขันแน่นมันจะแน่นเลยครับ ไม่หลุด ร่องด้านในนี่ประมาณเซนหนึ่ง เซนหนึ่งนะครับ ใส่เคสก็อย่าหนามากครับ หนามากก็จะใส่ไม่ได้นะครับ นะ ใช้งานสะดวกครับสำหรับไรเดอร์ทั้งหลายนะครับตัวนี้ กว้างได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูครับกว้างได้แค่ไหน ถ้าแบบหนีบมันจะไม่ดีนะครับมันจะหลุด นี่ยังได้เยอะเลยนะ เกี่ยว คงไม่มีโทรศัพท์ไหนกว้างกว่านี้แล้วมั้งครับ ประมาณ9เซน10เซนน่าจะเอาอยู่ เพราะตรงนี้มันเป็นร่องสไลด์นะครับ วัดจากร่องสไลด์ก็ได้4เซน ไม่ได้วัดไม่ถูกต้องวัดทั้งหมดนะครับ นะครับประมาณ10เซน เป็นอลลอยทั้งหมดนะครับ มันก็จะเลยจะทนมาก โดนแดดโดนฝน ไม่กรอบไม่แห้งนะครับ ไม่แตกไม่หัก ได้ไปคุ้มครับ ทีนี้ก็จะในกล่องจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีน ราคาไม่แพงครับสั่งซื้อได้ที่ใต้ลิงก์ได้เลยครับ ก็ขอจบรีวิวก่อนแค่นี้นะครับขอบคุณครับ